โอเคก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Free Fire นั่นเองนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืนปืน MAC สิบทั้งเกมนั่นเองนะครับ ก็คือ skin นี้เลยนะ นี่ก็เป็น skin ฟรีเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ เหมือนทุกคลิปที่ผมเล่นมานั่นแหละ โอเค ไปดูกันเลยว่าผมจะเจอปืน MAC สิบเร็วสักแค่ไหนนะครับ ไปดูกันในเกมเลยครับ ไปกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ แต่ว่าผมลงไม่ถึงเมืองนะว่าจะไปลงที่โรงสีข้าวทองนะครับ โอเคไปกันต่อ ชิปเราก็ต้องปีนเขานิดหน่อยอ๋อตอนนี้เพื่อนเพื่อนไปไหนอ๋อเพื่อนน่าจะหลุดนะครับอ่าหลุดจริงด้วย มางั้นผมจะขึ้นเขารอแล้วกัน เจอไหมนะปืนแม็กซิบนะชิปโอเคเพื่อนมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ขยับ เจอกระทะนี่อะไรเพื่อนทำอะไรได้ปืนแล้วไม่นี่ไงเจอปืนแม็กซิบแล้วมันชื่อปืนแม็กซิบใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเคมาสำรวจดูคนนิดหน่อยอุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะอ๋ออยู่ในโกดังนะครับ ตกใจหมดเลยเอ้าไปไหนแล้วเขาอยู่ทางนู้นเหี้ยกระสุนก็ไม่ค่อยมีด้วย หัวแตกอุ้ยนี่หัวแตกไปดิครับเอาเพื่อนหลุดอีกแล้ว นี้เราได้คิวแรกแบบสวยๆเลยนะครับคิวแรกนะเป็นคิวแรกที่แบบยิงหัวด้วย ดีนะกระสุนไม่หมดโอ้ตอนนี้กระสุนไม่มีแล้วหากระสุนแป๊บนึงอ๋อนี่มันก็ใส่เก็บเสียงไม่ได้เหมือนเดิมนะครับมาอู้คนคนรถโคตรเร็วอ่ะเหลือยี่สิบสี่คนแล้วอ่ะเออรถเร็วอะไรขนาดนั้นน่ะนี่ผมมาเล่นคู่นะไปเราก็จะฟาร์มของที่ลงสีไปเรื่อยๆเลยนะครับอุ้ยเจ็บเจ็บกว่านี้ก็คือการจากลาแล้วแหละเฮ้มุกกี้อะไรนะจะเอาคมกว่านี้ก็มีดสองคมแล้วแหละนี่มุกกี้อะไรอีกเนี่ยโอเคเราเจอ scope สี่นะครับเราใส่ไปเลย scope สองไม่ต้องเล่นนะเก็บยานะครับตอนนี้เพื่อนคือหายไปในหลุมอันตรธานแล้วนะครับไม่อยู่แล้วมาเรามาไม่เป็นไรนะครับสองหนึ่งก็ยังไหวนะครับมาเถอะนี้ตอนนี้ก็เก่งได้แค่ปากเราไปเจอจริงแล้วจะร้องนะครับเอาเพื่อนล้มไปแล้วอ่าเหมือนจะมีคนมายิงเพื่อนผมนะครับโอเคจะได้ยิงศัตรูสักทีนะเพื่อนก็ไปแล้วนะครับตอนนี้หายไปในหลุมอันตรธานจริงด้วยโอเคไปกันดีกว่าใครมายิงเพื่อนผมฮะ มางั้นผมจะไปจัดการมันนะครับท่านผู้ชมนะ ไปดีกว่าอุ้ยเดี๋ยวผมขอเก็บกรอบแป๊บนึง นี่เราก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะเราจะออกไปสู้รบนะครับ ในสงครามครั้งที่หนึ่งของสมรภูมิรบของ Free Fire นะครับ ไปกันเลย นี่เพอเจอร์อีกแล้ว มาผมจะ เข้าประตูวาร์ปกันเลยนะครับไปกันเลยครับเชื่อนี่นี่คือประตูวาร์ปของผมนะครับนี่ เจ๋งไปล่ะประตูวาร์ปแบบรุ่นใหม่นะครับเอ้า คนหายไปไหนเอาเพื่อนเพิ่งมาเพื่อนมาตอนตายนะครับ โอเคงั้นผมจะไปชุบเพื่อนก่อนคนเหลือสิบแปดคนสุดท้ายนะครับผม ไม่คนไปไหนหรอมันน่าจะขึ้นไปพีคแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนมาเล่นก่อนนะครับเอาไว้แบบเป็นแบกเราอะไรเงี้ยก็เล่นไม่เก่งนะ ผมก็เล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะให้เพื่อนแบก ไปเหมือนจะมีคนชุบกันอ่ะ นี่คงเป็นตัวนี้สินะครับที่มายิงเพื่อนผม นี่มันกำลังจะชุบเสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ขึ้นเมืองพีกันดีกว่าครับ กูเหลือสิบเจ็ดคนสุดท้าย สิบเจ็ดคนสุดท้าย ผมว่าวิ่งช้าขนาดนี้มันไปแล้วมั้ง นะครับ หรือยังไม่ไปก็อาจเป็นได้นะเฮ้ยมันจะอยู่ มันยังอยู่มันยังอยู่ มันเห็นผมปะ เห็นกูไหม อ๋อน่าจะไปแล้ว มันไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นู่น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  แตกไปดิแตกคารถไปดิ ขับทำไมรถอ่ะฮะ เพื่อนมันก็น่าจะลงแถวนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูก็วิ่งไปทั่วไปไปมั่วไปทั่วของกูเนี่ย พูดอะไร โอเคไปช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนก็คงจะรอเล่นไม่ไหวแล้ว <laughs> รอคอยต่อไป อีกแค่ศูนย์ศูนย์ศูนย์จุดเซนติเมตรก็ถึงถึงตู้ชุบละ แม่มันก็ไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าผมชุบเป็นบัตรทองเลยนะครับเหรียญเราก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ว้าว ว้าวว้าวว้าวมีคนหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนะครับ เพื่อนหลุดอีกหรือเปล่าเนี่ย นิ่งเลย อ๋ออ๋อมันอยู่ตรงนู้นอ๋อว้าวไปได้ไงวะ ว้าวมันจะมีคนอยู่แถวนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นเพื่อนไอ้ตัวนั้นที่ผมยิงอะที่มันกำลังจะ เออมันกำลังจะขึ้นรถแล้วมันแตกคารถแหละ มาคนอยู่แถวนี้หรอ อยู่ไหนวะตะกี้เห็นแวบแวบ แวบๆไปไหนแล้วไปไหนแล้ว โอ้โหเงียบแบบนี้ไม่น่าไว้ใจเลย ไปไหนแล้ววะ โอ้คนเพิ่งลดไปคนเดียวอีกเหรอคิวที่ผมสังหารนั่นแหละ โอ้ไวจัดเลยหายไปไวจัดเลย มันเป็นเดอะแฟตหรือเปล่าเนี่ยวิ่งโคตรเร็วหายไปไหนแล้ว เออ หรือมันเปิดประตูมิติวะเหมือนผมวะ โอเคแถวนี้ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ ยิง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  เอาเข้าไม่ได้ โอ้ยเปลืองกระสุนชิบหายเลย นี่ไม่ใช่หรอกเข้ามาเอายาเฉยๆนะครับ โอ้ตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ มีอะไรอัพเต็มเลยอุ้ยอ๋อมันชุบเพื่อนมันนะครับ อ่ะ ไม่ยอมให้ชุบอ่ะอุ้ยอันนั้นใช้เท่าไหร่วะเครื่องดีดอ่ะ โอ้ตังค์ไม่พอชิบหาย ไม่เป็นไรผมซื้อนี่ก็ได้ ไม่ยอมให้ชุบเพื่อนหรอกนะ วิ่งได้แค่นี้ นะถ้าเพื่อนเองเกิดเองก็ตายอ่ะ เพื่อนเกิด เองตายยังไงมันก็ต้องขึ้นขึ้นเข่ามานะครับเพราะว่าวงบีบมาแล้ว มันจะรู้ไหมนะว่าจะมีคนอยู่บนนี้ อ่าเอาผมมีระเบิดนะปืนระเบิดนะ อุ๊ยเกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว อีกนิดเดียว นี่โอ้ไม่โดน แต่มีระเบิดนี้นะ ออกมาหรือเปล่าไม่ออกมาตายนะครับผม ออกมาไหมครับ เอาปาระเบิดนี้ไป ชิป โยนไปให้โยนไปให้หมดอะระเบิดที่อะไรอะ นั่งอยู่ตรงนั้นจริงอ๋อมันไปทันมันไปด้านนู้นนะครับ มาเดี๋ยวเราจะทำ เราจะแบบอืมทำท่าวิ่ง แต่จริงเราไม่วิ่งหรอกเราจะดักมันตรงเนี้ย หรือมันไปแล้ววะ แต่ที่เห็นมันวิ่งไปทางนู้นนะครับไอ้แค่คิวเดียวกูไม่เอาก็ได้เดี๋ยววงบีบตายอีกแย่เลย แล้วเพื่อนผมไปไหนนะ อย่าบอกนะว่าหลุดอ๋อไม่หลุดขยับอยู่ โอ้เองไม่เข้าวงเองตายนะ มาเราจะมาเราดูคำว่าเสียชีวิตได้เลยนะครับ
Okay.
ตรงนี้เหมือนจะมีคนบวกกันนะเห็นแวบๆนะเป็นเป็นลูกศรสีแดงๆนะครับไม่รู้ตรงไหน น่าจะอยู่ในตัวเมืองน่าจะอยู่ในตัวบ้านมันมันมันเรียกบ้านได้เหรอเนี่ย อ๋อทางนี้เฮ้ยหรือหรือมันมาทางนี้วะไอตัวที่ผมแต่ยิงมันอะ อาจก็เป็นได้นะครับ อุ้ยตะกี้รอ ล้มไปดิล้มไปดิ แตกอุ้ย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 วงวีวงบีบวงบีบ โอเควงเข้ามาละ มีตัวอีกเปล่า ตอนนี้เราเพิ่งเก็บไปได้แค่สามคิวเองนะครับ โอเค เราก็ได้เป็น skill ของซุนหงอคงมานะครับ ว้าวอุ้ย อยู่ด้านบนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่นะครับ มาเขาอยู่กันด้านนู้นนะ อุ้ยโดดข้ามไม่ได้ โอ้อยู่ด้านหลังมี ด้านหลังมีหนึ่งตัว ผมว่าไอ้เป็น อ้าว แตก <laughs> ยืนทำอะไรอ่ะ ยืนทำอะไรครับน้อง นี่ โอเค ตอนนี้เราก็เอาเป็น เวลสามเลยนะครับ ปืนของเรานะ ตะกี้เห็นคนแวบๆแถวนี้ โอ้เขาบวกกับใครวะ โอเค บวกกับใครไม่รู้ ตอนนี้ไปก่อนละ นู่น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  ล้มไหมล้มไปดิ นี่ปืนเราก็แรงอยู่นะครับ ว่าไม่ได้นะตะกี้มันกำลังจะเล็งยิงเพื่อนผมนะ ผมว่านะ แต่มันโดนผมยิงไปก่อนเลยสิ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันกำลังจะยิงผมเลยนะ แต่เสียดายผมหลบก่อนนะครับ ออกมาเองตาย บอกเลย นะ เห็นนะแวบๆหลบอยู่ในบ้านน่ะ เอามารู้ตัวได้ว่าผมเห็นมัน ตั้งดักแม่งเลย โอ้ชิบหายแล้ว โอเคงั้นผมจะบวกกับมัน ทำอะไรครับน้อง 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 อ่า แล้วเราก็มาแอบด้านล่างนะครับ แต่มันก็วิ่งเข้ามาบวกกับเรา ทำอะไร ทำอะไรตายนะ ตายนะ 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 อืม ลูกซองก็ไม่ อุ้ย อ่า ตายไปดิ โอ้ ผมน่าจะปล่อยให้เขาชุบตัวเองนะครับ เดี๋ยวปั๊มยาแป๊บนึง คนเหลือแค่สี่คนสุดท้าย มาดูกันว่าคนอยู่ไหนนะครับ เขาน่าจะอยู่ด้านล่างกันหมดแล้วนะ อ๋ออยู่กับเพื่อน อยู่กับเพื่อน ไปแล้ว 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 กำลังไปครับเพื่อน ดูแล้วจะซื้ออะไร ซื้อไม่ได้นะครับ อืม เอาเป็นอันนี้แล้วกัน โอ้ยรู้แล้วผม อุ้ยไม่ ไม่เปลี่ยนดีกว่า นู่นนู่นนู่น ล้มหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวใช้ ใช้ skill นี้แล้วกัน ไอชิบหาย อุ้ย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 เป็นติดพิษด้วย กูตายไหมโอ้ไม่ตาย นิดเดียวก็ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีนะมีเข็มชุบตัวเอง อู้ อู้เขาลุมผมอ่ะลุมผมได้ไงผมมีคนเดียวอุ้ย ไอ้เหี้ย อู้ก็ตายเหมือนเดิม <laughs> สองรุมหนึ่งใครจะไปสู้ไหววะโอเคผมผมก็สังหารไปตั้งหกคิวเลยนะ อ๋อเพื่อนหลุดด้วยนะเพื่อนเพื่อนเลยไม่ได้คิวนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นปืน แม็ก สิบ ทั้งเกมนั่นเองนะครับ ปืนนี้ผมก็ถือว่าก็ไม่ได้แรงมากนะครับอยู่ในระดับปานกลางนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย